โต๊ะข่าวขอเมาส์
ค่ะโต๊ะข่าวขอเมาส์นะคะฝนบอกแล้ววันนี้เนี่ยนะคะก็จะเมาส์เรื่องละครดี
ใช่ก็คือวันศุกร์อย่างที่พี่แหม่มบอกค่ะ
ๆค่ะ
มีเรื่องราวดีๆ แต่วันนี้ขอเมาส์ละครดีๆกันค่ะ
ค่ะ
กับละครชุดแม่ของแผ่นดินนะคะ
อืม
ที่เมื่อวานนี้เพิ่งเปิดตัวกันไปค่ะ
ค่ะ
คือนอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับการนำเสนอพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วนะคะทั้ง
ค่ะ
3 เรื่องนี้ยังนำเสนอคุณแม่ด้วยค่ะ เรื่องราวของคุณแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจด้วย
อ๋อ อื
อ
นี่
มืค่ะ
ม
ค่ะมาที่เรื่องแรกของเราค่ะ เรื่องประทีปรักแห่งใจนะคะ เรื่องนี้ของผู้จัดพี่แหม่มทิติมาค่ะ ก็เป็นแนวโรแมนติก แต่ว่ามีความ comedy อยู่ด้วยนะคะ
ครับ
นำแสดงโดยอาโปณัฐวิน แล้วก็ยี่หวาปริยาการค่ะ ก็จะนำเสนอเรื่องของศิลปาชีพ การทอผ้า การทำจักสานแม่ของเรื่องนี้ก็คือพี่แหม่มจินตลานี่แหละค่ะเป็นคุณแม่ที่ตกอับพร้อมกับคุณลูกนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ยอมแพ้เพื่อ
ครับ
อ๋ออืม
ลูกค่ะ
อืม
อยู่ต่างจังหวัดชื่อมาลิ
ค่ะ
ชื่อมาลีอยู่ต่างจังหวัดชื่อมาลีแต่พอมาก็ชื่อมาริกา หรือว่าเป็นดาราก็จะเรียกกันว่ามอลลี่ เองแล้วเพราะด้วยความรักที่เรารักลูกอะไรเงี้ยค่ะพอเห็นลูกตกระกำลำบากเราก็สงสารลูกเพราะลูกไม่เคยลำบากมาก่อนแล้วเราเองยังรู้จักชีวิตแบบนี้แต่ว่าลูกเองไม่รู้จักเลย พอเราเห็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโหไม่ได้แล้วเราเป็นแม่ยังไงเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดที่จะให้แบบว่าให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ก็เลยสองคนแม่ลูกก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน
นี่เป็นคุณแม่ที่
ค่ะ
เออ
เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันกับคุณลูกนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ 2 แสงเทียนค่ะของผู้จัดพี่หนุ่มกฤษนะคะ เรื่องนี้เป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีแอคชั่นด้วยค่ะ
อืม ครับ
นำแสดงโดยโบ๊ทธารา แล้วก็น้องเมนิสาชนนี่แหละค่ะนำเสนอเรื่องโขนนะคะ
ค่ะ
แม่ของเรื่องนี้เป็นแม่พิมพ์ค่ะ ก็คือคุณครูรับบทโดยพี่ต้อมรัชนีกรนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นคุณครูนาฏศิลป์ชื่อคุณครูรัตนาค่ะ
อืม
คุณครูรัตนานี่ก็จะคอยชักนำพระเอกที่เป็นเด็กมีปัญหา
อืม
ให้มาเรียนโขนมาสนใจโขน
ครับ
พี่ต้อมบอกว่าเข้าทางเธอเลยค่ะ แล้วก็ปลื้มมากเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นนักเรียนนาฏศิลป์มาก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นก็เลยจะอินกับบทบาทนี้เป็นพิเศษค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าแม่นะในความรู้สึกของพี่เลยนะถึงจะแม่เป็นแม่พิมพ์ของชาติหรือเป็นแม่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาใจใส่กับเด็กณตรงนั้นแล้วเนี่ยมันความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะคืออยากจะให้เขาเติบโตออกมาให้เป็นบุคคลที่ มีความรู้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็เป็นคนดีของชาติว่าจะต้องมาเล่นตรงเนี้ยรับบทเป็นครูซึ่งจะต้องสอนแล้วก็ให้เขาก้าวเป็นถึงผลพระราชทานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ <gasps> โอ้ภาคภูมิใจเนอะเรา
<laughs>
ค่ะมาถึงแม่สุดท้ายกันค่ะใน
ค่ะ
ครับ
ละครเรื่องร้อยป่าไว้ด้วยรักของผู้จัดพี่คิงสมจริงนะคะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีแอคชั่นด้วยค่ะนำแสดงโดยมาสุแล้วก็น้องมายทาริกานะคะ
อืม
นำเสนอเรื่องการรักษาป่าต้นน้ำค่ะแม่ของเรื่องนี้เป็นแม่นมค่ะพี่แหม่มมาร์ค
อ๋อ
แม่นมเป็นแม่นมของนางเอกชื่อป้าพวงรับบทโดยพี่ตุ๊กดวงตานะคะเรื่องนี้คือถึงไม่ใช่คุณแม่แท้ๆแต่ก็สอนให้นางเอกที่เป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็อยู่ในสังคมฟุ้งเฟ้อเนี่ยให้รู้ถึงการใช้ชีวิตค่ะ
อืม
แม่ที่เย็นมากๆ เป็นแม่ที่คอยปลอบประโลม แล้วก็ให้ความจริงของชีวิตเขา เขาเป็นเด็กที่มาจากครอบครัวที่พ่อแม่ค่อนข้างจะ มีปัญหามากๆเลย มีปัญหามาก พ่อแม่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ยังมาไม่เข้าใจลูกด้วย ลูกก็เหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นแม่ที่แบบว่าเย็นมากๆเข้าใส่เขานะคะ ก็จะให้จริงๆ แล้วก็ให้ความจริงของชีวิตน่ะในเรื่องของการดำเนินชีวิต ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปยังไง
ค่ะ
เมื่อแม่จริงไม่พร้อมที่จะสอนนะคะก็
โอ้โฮน่าดูจัง
ค่ะ
มีแม่นมนี่แหละค่ะที่คอยดูแล
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วเรื่องนี้นะคะสะท้อนให้เราเห็นแบบว่าหลายแม่เลยทีเดียวนะคะแม่จริง
ใช่แม่จริงแม่
แม่พิมพ์
แม่พิมพ์
พิมพ์
แม่นม
แม่นม
แม่นมนี่
<chuckles> ก็เรื่องนี้ออกอากาศวันที่16นะคะ
ใช่ค่ะวันแรกก็ติดตามกันนะคะเป็นละครดีๆแต่อย่าคิดว่าแบบอุ๊ยจะดูเหมือนสารคดีอะไรหรือ
อ่า
เออ
เปล่าไม่สนุกอย่างที่บอกมี
เออๆๆค่ะ
comedy มีบู๊แอคชั่นอะไรให้ติดตามกัน
ครบทุกรส
โดยเฉพาะตอนแรกนะ
ใช่ค่ะ น่าจะ comedy นะคะ
คอเมดีเมื่อกี้ที่พี่แหม่ม
แล้วพี่แหม่มจินตลานะ
ตอนแรก
อ่า
คือพี่แหม่มเนี่ยผมเคยไปกองพี่แหม่มต้องมาแบบฝึกทอผ้าแล้วเป็นแบบดาราทอผ้าไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
พี่แหม่มบอกว่าไม่กล้าต่อผ้าไหมเลยค่ะตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้เวลาไปซื้อไม่ต่ออีกเลย
อุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวใครเห็นพี่แหม่มไปซื้อผ้าบอกราคาสูงไปเลยไม่ต้องต่อ
<laughs>
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ